สวัสดีครับผม พบกับ BIG NAPAT นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่เทศกาลหนังปูซานนะครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นวันที่ หก แล้วที่ผมได้เข้ามาร่วม และก็ได้ดูหนังในเทศกาลหนังแห่งนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปีที่ยุค pandemic ยุคโควิดยังไม่หายไปดีนะครับ แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสเดินทางออกนอกประเทศมาอยู่ที่เกาหลีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะฮะ ที่ได้ดูหนังที่ได้รับรางวัลเทศกาลหนังเมือง Cannes นะครับ ในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ทีนี้เราก็จะมาเมาส์หนังนะฮะ เรื่องนี้เพราะว่ามีโอกาสได้ดูเมื่อวานนี้นะ ก็แบบว่าคือเฮ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะนะฮะ คือแน่นอนว่าด้วยคุณภาพของหนังเนี่ย หลายคนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องดีมากแน่ๆ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยที่ได้ตั๋วไปดูก่อนหน้าของหน้ารอบผมเนี่ย คือก่อนหน้ามันจะมีแบบว่าให้ให้ดูก่อนหน้านั้นได้วันหนึ่ง แต่ว่าวันนั้นผมจองไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องไปจองอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นรอบสุดท้าย คือหลังจากรอบผมเนี่ยก็คือจะไม่มีการฉายหนังเรื่องนี้ละนะครับ ฉะนั้นต้องเก็บตั๋วให้ทัน ผมต้องตื่นประมาณหกโมงเช้าอ่ะนะฮะ ต้องมาจองตั๋วตั้งแต่เช้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้ตั๋วมาจริงๆด้วยนะครับ เพื่อนผมก็ทำนายว่าผมเนี่ยไม่น่าจะชอบหนังเรื่องนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออ นะฮะ แต่ว่าพอเราดูเนี่ยผิดคาดมากเลย เพราะว่ากลายเป็นหนังที่เราประทับใจมากๆเลยครับทุกคน เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อ่า ผมได้จั่วหัวไปเลยว่าพอผมดูหนังเรื่องนี้เสร็จเนี่ย ผมบอกเลยว่านี่คือ one of the best film in Busan International Film Festival ของปีนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือต้องบอกว่ายังไม่ได้ดูหนังของเวส แอนเดอร์สันหนังใหม่ของเขา หรือว่าหนังใหม่ของผู้กำกับ Florida Project นะฮะ หรือว่าหนังใหม่ของ Edgar Wright นะฮะ ไอ้ Last Night in Soho เนาะ แล้วก็หนังของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์ Memoria นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ก็แต่ว่าก็ดูหนังก่อนหน้านั้นมาหลายเรื่องอ่ะ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำงานกับเรามากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่า เอ่อ มันมีอะไรที่โดดเด่นบ้าง แล้วก็เรื่องของวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่อง Drive My Car เนี่ยนะครับ ก็เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากผลงาน อ่า หนังสือของ เอ่อ คุณมุราคามินะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนักเขียนชื่อดังอยู่แล้วนะครับ แกก็เคยเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Men Without Women นะครับ ซึ่งเป็นการรวมเรื่องสั้นของแกนะครับ แบบว่ารวมเรื่องสั้นเจ็ดเรื่องนะ แล้วก็เหมือนกับว่าพูดถึงบุคคลที่เป็นชายที่คนรักของเขาอ่ะได้จากไปนะครับผม ก็คือว่าเป็นแบบเป็นเรื่องของผู้ชายที่ยังยึดติดกับความทรงจำที่แบบว่าคนรักได้สูญเสียคนรักอะไรเงี้ย เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้นะครับ ก็จะมีการที่พูดถึงการโจหัวหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทรมาน ทุกครั้งที่หลับตา ภาพภาพนั้นเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาอยู่ในหัวตลอดเวลา และสุดท้ายมันก็หายไปนะครับ อันนี้คือการโจหัวความรู้สึกที่หนังเรื่องนี้ได้ เอ้ย หนังสือเล่มนี้ได้ ได้ ได้พูดถึงนะครับ ทำให้หนังเรื่องนี้ได้เอา element เดียวกันเนี่ยมาพูดถึงในหนังเรื่องนี้เช่นกันนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็กำกับภาพยนตร์โดยคุณเรียวสุเกะฮามากุชินะครับ ซึ่งผมได้เจอตัวจริงเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ว่าเขาก็มี session เหมือนกับเป็นแบบ master class กับคุณบองจุนโฮนะฮะ แต่เผอิญว่าไอ้ ไอ้ session นั้นผมไม่สามารถเข้าร่วมแบบสดๆได้ ก็เลยต้องดูผ่าน YouTube แทน สามารถ search ดู YouTube ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้อง อ่า เลือกแบบซับไตเติลเอ้ยไม่ใช่ซับไตเติลแบบ translation นิดนึงเพราะว่าอ่ามันจะมี translate ให้เป็นอังกฤษนะครับ คือถ้าฟังเกาหลีญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเนี่ยก็อาจจะต้องฟังเป็นอังกฤษแทนจะดีกว่านะครับเอ่อโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าผมรู้สึกอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้างผมพยายามพูดแบบไม่ spoil อะไรมากนักนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่ได้ไปฉายในวงกว้างหลายประเทศเนี่ยฉะนั้นมันก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่ดูนะครับฉะนั้นผมจะพูดรวมๆนะครับผมโอเคเขาถามว่าหนังเอื่อยไหมนะครับอ่ะคำถามแรกเลยหนังเอื่อยไหมหนังเอื่อยเอื่อยอยู่ประมาณนึงเลยนะครับถ้าเทียบกับหนังตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้มันเป็นหนังเทศกาลเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบเหมือนกับมันไม่ใช่หนังแบบเพื่อเพื่อสร้างเพื่อความบันเทิง mainstream ขนาดนั้นอ่ะนะครับฉะนั้นเราจะไปคาดหวังว่ามันจะต้องแบบโหสนุกเหมือน Transformer เนี่ยมันเป็นเป็นไปไม่ได้แน่นอนใช่ไหมมันคนละชองเลยอ่ะนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่าเข้าใจก่อนว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรอ่าเรื่องนี้คือเป็นหนังที่พูดถึงผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงละครเวทีคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ชายคนนี้นะฮะได้เดินทางไปทำงานที่ฮิโรชิมะนะครับหลังจากที่เมียหายตัวไปนะครับแล้วก็เขาก็ได้รู้จักกับคนขับรถสาวผู้เงียบขรึมจนเขาตระหนักได้ถึงสิ่งที่ไม่เคยสังเกตในชีวิตคู่นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนที่สูญเสียคนรักไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถ move on ได้เออนะฮะมันเป็นเรื่องที่มันยังแบบรู้สึกแบบจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดอยู่ในใจนะครับเออมันไม่สามารถที่จะพูดหรือระบายออกมาได้ฉะนั้นหนังเรื่องนี้พยายามที่จะขยี้ความรู้สึกนั้นนะครับให้กับคนดู <laughs> ฉะนั้นต่อให้หนังเอื่อยเนี่ยแต่ว่าพอมันมีประเด็นคอนเทนต์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะมันมันมีความที่แบบว่าเออเราอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงการเดินทางของพระเอกเอยหรือว่าการที่เขาจะต้องเข้าไปอยู่ในรถแล้วทำไมต้อง drive my car นะครับผมทำไมพระเอกถึงขับรถเองไม่ได้นะฮะเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากในการตีความของเรื่องนี้นะครับว่าสรุปว่าบางครั้งชีวิตคนเราอ่ะบางทีมันไม่สามารถที่จะ move on ด้วยตัวคนเดียวได้อย่างเดียวแต่ว่าบางทีมันอาจจะต้องมี element บางอย่างหรือว่าใครบางคนหรือว่ามี something อ่ะที่หรือ someone อะไรเงี้ยที่ที่มาผลักเราสักนิดนึงให้ให้เราไปข้างหน้าได้แต่ต่อให้เราไปข้างหน้าแค่ไหนอะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวข้างหลังหรือว่าอดีตได้อะครับสำหรับบางคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบว่ามีความหลังฝังใจมีความทรงจำฝังรากลึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่สามารถที่จะแบบ move on ได้ง่ายๆแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าตัวพระเอกเป็นอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งคนดูที่ <laughs> อย่างผมเองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะก็ก็รู้สึกว่าเออพอดูเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้จะเป็นหนังที่พูดถึงแบบตัวเอกที่พยายามหาทางไถ่บาปลบเลือนหรือว่าเป็นการที่ตัวเองจะบันทึกความทรงจำเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงละครเวทีอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาพยายามที่จะสร้างละครเวทีเรื่องนึงขึ้นมานะครับโดยที่เอาเรื่องราวชีวิตของตัวเองเนี่ยมาเป็น inspiration ในการเล่าเรื่องนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการปอกเปลือกเล่าเรื่องนะฮะ ฉะนั้นการดูหนังเรื่องนี้ก็เป็นเสมือนเช่นนั้นนั่นเอง ก็คือว่าเหมือนเราได้ดูการฝันหัวหอมทีละวงทีละวงจนถึงวงสุดท้าย วงสุดท้ายเนี่ยเป็นวงที่แบบว่าโอ้โหมันดราม่ามากมัน มันโอ้โหมันทิ่มแทงเข้าไปข้างในมากๆเลยจริงๆนะครับผมแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเออนี่แหละคือความหมายของชีวิตเราก็คือเราจะต้องเติบโตแล้วก่อนที่จะเติบโตมันก็ต้องมีความเจ็บปวดนั่นเองนะครับหนังไม่ได้มีการบิวฟูมไฟเลยฮะแต่ว่ามันจะมี feel ที่แบบเหมือนกับดูแล้วมันก็จะรู้สึกจี๊ดๆข้างในอ่ะเออนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราแอบนึกถึงหนังอย่าง Manchester by the Sea เลยนะครับที่เรื่องนั้นก็นำชายก็ได้ออสการ์ยอดเยี่ยมเนาะ เคซี่ แอฟเฟล็กนะฮะแล้วก็รวมถึงบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเรื่องนั้นก็ได้เรื่องนี้ก็ได้เหมือนกันเรื่องนั้นได้ของออสการ์เลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะได้ของฝั่งเมือง Cannes นะครับผม แล้วก็เราก็ชอบหนังเรื่องนั้นมากนะครับเป็นเรื่องของแบบอดีตที่วนเวียนอยู่ในใจ เพราะตัวเอกทำอะไรบางอย่างแล้วเขาไม่สามารถที่จะลืมเรื่องนั้นได้นะครับจนมันอยู่กับตัวพระเอกมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อข้อหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นความ personal ของหนังเรื่องนี้มากๆเลยซึ่งแน่นอนว่าผู้กำกับเนี่ยก็ได้มีการแบบเออใส่ element ตรงนี้ลงไปแล้วเราก็รู้สึกเหมือนสัมผัสได้อะตรงนี้นะครับ คือ อาจจะเป็นลายเซ็นของเขาด้วยเนาะก็คือมันจะเป็นซีนที่แบบ อยู่ในรถอะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ในรถแบบมีซีนในรถมากเลยเยอะมากเลยนะครับ เอ่อด้วยความที่ว่าหนังของผู้กำกับของคุณเรียวสุเกะ เอ่อฮามากุชิเนี่ยนะครับแกจะเป็นหนังที่แบบเหมือนกับ จะพูดด้วย dialogue เยอะแล้วเวลาการแบบพูด dialogue แต่ละแต่ละแต่ละบทเนี่ยมันไม่ใช่สั้นๆมันค่อนข้างยาวมันโต้ตอบกันไปกันมาหลายนาทีอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบพอมันไม่ได้มีอะไรเคลื่อนที่มันก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ฉะนั้นแกก็จะชอบแบบให้ตัวละครไปอยู่ในที่ที่มันจะมีเหมือนกับ background ของมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่งในสถานที่นั้นก็คือรถยนต์นั่นเองแล้วที่สำคัญคือ ผู้กำกับก็ได้บอกว่า อ่าการที่อยู่ในรถรถยนต์เนี่ยตัวละครอยู่ในรถยนต์มันทำให้เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับมันมันมี comfort บางอย่างอ่ะมันมีความสะดวกสบายใจบางอย่างที่จะพูดอะไรในสิ่งที่เราแบบอาจจะแบบ ไม่กล้าที่จะพูดออกมาในสถานการณ์ที่อยู่ที่อื่นหรืออยู่ที่ข้างนอกเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเออเราก็ได้พูดถึงตรงนี้แหละครับผมว่าว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่ที่เราจะได้เห็นว่านี่คือ direction ของผู้กำกับนะฮะ ก็เราเราเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เราเราจะได้ เรียนรู้แล้วก็รู้รู้ว่าเออเนี่ยตัวละครมันเป็นอย่างนี้ด้วยแล้วก็ตัว คนทำก็ได้มองมองแบบนี้ตีความแบบนี้นะครับในในตัวหนังเองนะครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเออหนังน่าสนใจขึ้นเลยพอมันมี background ที่มันค่อยๆขับเคลื่อนไปรวมถึงรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีแบบ background ที่มันจะค่อยๆแบบเห็นวิวทิวทัศน์ฉากหลังไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเห็นบทสนทนาข้างหลังไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะรู้สึกว่ามัน เออมันมันมันได้มันไม่ได้น่าเบื่อมันเหมือนกับมันมีมันมีข้างหลังแบบเออค่อยๆค่อยๆแบบ เปลี่ยนวิวเปลี่ยนทิวทัศน์ไปอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกัน element ในอารมณ์ที่อยู่ในรถเนี่ยก็ยังอยู่อะไรเงี้ยแต่กระนั้นเองนะฮะก็ยังมีฉากที่เป็นกลางคืนซึ่งโอเคข้างนอกเราอาจจะแทบไม่เห็นอะไรเลยอะนะครับเป็นฉากช่วงท้ายเรื่องฉากหนึ่ง อยากจะให้สังเกตฉากนั้นไว้ดีๆเลยนะฮะ เพราะว่านั่นคือหนึ่งในซีนรถยนต์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยดูหนังที่อยู่บนรถยนต์เลยนะฮะ คือแน่นอนว่าหนัง road movie ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีซีนอยู่บนรถยนต์เยอะมากหลายฉากมาก แต่ว่าซีนนั้นนะฮะเป็นซีนที่แบบมีบทสนทนาการแสดง dialogue แล้วก็ mood ของหนังเนี่ยโอ้โหมันแบบดูแล้วแบบโอ้โหมันทิ่มแทงตายมากๆเลยทุกคน คือแบบ <laughs> ผมต้องพูดว่านี่เนี่ยนี่คือแบบอาวุธลับนี่คือ secret weapon อะที่มันแบบมันดูแล้วมันทิ่มแทงเราสุดๆมันมันจี๊ดจ๊าดเรามากๆ นี่คือเรื่องราวของการเดินทางของคนที่จะหาทางมุ่งไปข้างหน้านะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าเอ่อ เจอเรื่องราวของความหลังเนี่ยมันฉุดชีวิต ให้ตัวละครไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าได้ ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เราจะได้เห็นการนำตัวละครเหล่านี้มาพินิจพิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ดำดิ่งกับเรื่องที่เราไม่สามารถ move on ไปได้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเริ่มต้นบทใหม่ให้กับชีวิตนะฮะ นอกจากนี้เองเนี่ยหนังเรื่องนี้ได้มีการวางเฟรมได้อย่างสวยงามมากครับ หนังไม่ได้ใช้ movement อย่างที่ผมบอก คือไม่ได้ใช้แบบการเคลื่อนไหว movement กล้องสวิงสวังอะไรมากขนาดนั้น แต่มักจะเป็นซีนพูดนิ่งๆอะไรเงี้ย แต่การจัดองค์ประกอบภาพของหนังเรื่องนี้ผมบอกเลยว่ามันดีมากครับ การวางตัวละครการเซตฉากการจัด mise en scène อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันดูแล้วมีเสน่ห์มากแล้วทุกๆครั้งที่การตัดต่อเปลี่ยนเฟรมภาพไปอ่ะมันทำให้เราได้เห็น การจัดคือคือบางเรื่องมันดูเป็นการจัดแบบ wannabe อะ get ว่าแต่ว่าเรื่องนี้มันดูเป็นอะไรที่แบบมันธรรมชาติแล้วมันก็สวยงามงดงามมากในความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจเช่นกัน หนังเรื่องนี้ dialogue เยอะอย่างที่ผมบอกแต่ว่าตอนแรกผมเข้าถึงไม่ค่อยได้นะช่วงแรกๆผมไม่ได้แบบหนังมันยังไม่ได้แบบรีบทำงานกับเราเลยแต่ว่ามันเหมือนกับเราต้องให้เวลาทำความรู้จักกับมันก่อนแล้วผมก็ไม่เคยดูหนังของผู้กำกับท่านนี้มาก่อนที่เป็นหนังยาวก่อนหน้านี้ผมก็ได้ดูหนังสั้นแค่สามเรื่องนะฮะ ที่มันรวมกันเป็นหนังเรื่องเดียวแต่ว่า เรื่องนี้ก็จะมีความต่างออกไปตรงที่ว่าสเกลก็น่าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวการเล่าเรื่องของมันเนี่ยก็จะมีความแบบค่อยๆพาเราเข้าไปหาตัวละครเหล่านั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ จนรู้ตัวอีกทีหนึ่งเฮ้ยเหมือนกับอยู่บนรถสีแดงกับเขาแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกแบบเออตามไปตลอดเรื่องได้เลยหลังจากนั้นนะครับแล้วก็เป็น ถึงแม้ว่าจะจบแบบกำกวมอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ล่ะว่าเออบางเรื่องในชีวิตเราที่เราไม่เคยบอกกล่าวบางเรื่องที่เราเก็บซ่อนไว้บางเรื่องที่เราพยายามจะหนีจากมันไปนะครับต่อให้เรามุ่งหน้าไปแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะ ทิ้งมันหรือว่าลืมมันไปได้อยู่ดีนะครับและบางครั้งเราก็ไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วได้แต่เพียง นั่นแหละเข้าใจนะฮะอย่างที่มันมีเพลงที่บอกว่าอะไรนะอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันนั่นเองนะครับ ก็ นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆที่ผมมีให้กับหนังเรื่องนี้ Drive My Car นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะฉายที่ไทยเมื่อไหร่แต่ได้ข่าวว่าจะฉายที่โรงแน่นอนนะครับฉะนั้นติดตามไว้ดีๆผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่ทำงานกับหลายๆคนที่เป็นสาย deep สายแบบเน้นดำดิ่งทั้งหลายเนี่ยเออต้องดูเลยนะเรื่องนี้ห้ามพลาดนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นแบบเป็นสายแบบ entertain มากนักอะไรเงี้ยเออที่แบบว่าเป็นเน้นสายหนังดูสนุกมากกว่าก็อาจจะแบบรู้สึกเบื่อได้กับหนังเรื่องนี้แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินหนังครับลองไปเปิดใจแล้วก็ลองดูกันก่อนผมรู้สึกว่ายังไงก็ตามหนังเรื่องนี้มี direction ที่ คมคายนะครับแล้วก็มีแบบการเล่าเรื่องรวมถึงบทเองเนี่ยก็ถือว่าลึกซึ้งเลยทีเดียวนะครับ ก็มีคนบอกว่าเทียบกับ Burning แล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าด้วยความที่ Burning เป็นของลีชังดง แล้วก็มันดีมากๆอยู่แล้ว Burning อาจจะดูแล้วแบบ touch ได้ง่ายกว่านะครับ เรื่องนี้อาจจะ touch ยากกว่านิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณ touch กับมันได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมรู้สึกว่าความดีความงามเนี่ย ก็ ไม่น้อยหน้ากันเลยนะ เออ นะฮะ แต่ว่าก็ถ้าถ้าเทียบกันจริงๆอ่ะ ก็อาจจะให้ Burning มากกว่านิดนึง แต่ว่า ผมก็ล็อกเรื่องนี้มากเหมือนกัน แบบเออ เรารู้สึกว่าเราหลงรักกับหนังเรื่องนี้ไปเลยนะครับ หลังจากหลังจากที่ดูจบนะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสดูแบบซับไทยด้วยก็จะดี นี่เพราะนี่ดูซับอังกฤษ ฉะนั้นการเข้าใจเนี่ยมันก็จะไม่เต็มร้อยเหมือนซับไทยนะฮะ เดี๋ยวจะไปรอดูอีกครั้งหนึ่งแบบภาษาไทยนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคร่าวๆของเทศกาลหนังปูซานในปีนี้ เป็นหนังไฮไลท์ของผมที่ผมยกมาพูดถึงเป็นเรื่องแรกนะครับ อย่างเต็มตัวนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องอื่นๆด้วยถ้ามีเวลานะครับผม ตอนนี้เทศกาลหนังปูซานอาจจะยังไม่เห็นคนเยอะเพราะว่านี่ผมมาเช้ามากเลยเพื่อที่จะมาจองตั๋วเรื่องนึง ฉะนั้นใครอยากจะดูหนังดีๆต้องมาตอนเช้าๆนะทุกคน <laughs> มาตอนสายๆเนี่ยตั๋วเขาขายหมดแล้วนะฮะ จริงๆมันขายหมดตั้งแต่ออนไลน์แล้ว แต่ว่ามันจะมีแบบบางที่ที่เขาล็อกไว้สำหรับคนที่มีบัตรพิเศษแบบผมเนี่ย บัตรแบชนะฮะ แล้วก็บัตรที่เป็นแบบบัตรเอ่อ เอ่อไม่ต้องแบบเนี่ยคือคือเป็นที่นั่งปกติ คือคุณก็มาหาได้มันอาจจะมีโควต้าพิเศษที่หลงเหลืออยู่นะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณจะดูหนังเมื่อไหร่นะฮะ เออ ดูหนังดีๆอะไรเงี้ย เออ ผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องดูในโรง อย่างเรื่องนี้มันต้องดูในโรง เพราะถ้าดูใน Netflix เนี่ยบางทีมันโอ๊ยน่าเบื่อแล้วปิดละอะไรเงี้ย แต่ในโรงมันจะทำให้เราได้เข้าถึงบรรยากาศอะไรบางอย่างก่อน แล้วพอเราจมเข้าไปถึงมันเนี่ย โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากครับ ดีงามมาก ต้องดูในโรงจริง อืม โอเค ใครที่ชอบรีวิวช่องผมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ครับ ช่อง Big NapatSL Viral Story หรือช่อง napatsl ใน YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะ เดี๋ยวมีหนังดีๆ เรื่องไหนที่อยากจะมาพูดคุย เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ไปกันครับ สวัสดีครับ